สวัสดีดาวโลกวันนี้กัมมี่เจลลี่จะพาเด็กๆ มนุษย์ทั้งหลายมารู้จักฮอร์โมนวิเศษของพืชที่ชื่อว่าไซโทไคนินฮอร์โมนนี้แหละที่ทำให้ต้นไม้สดชื่นไม่เหี่ยวไวแถมยังช่วยแตกกิ่งแตกยอดได้อีกด้วยนะ 1. ไซโทไคนินคืออะไรไซโทไคนินเป็นฮอร์โมนพืชที่จำเป็นมีหน้าที่หลักคือกระตุ้นการแบ่งเซลล์ควบคุมการเจริญของใบยอดและตาข้าง ที่สำคัญยังช่วยชะลอความแก่ของใบดอกและผลได้ด้วยเหมือนยาวิเศษชะลอเวลาเลย 2. แหล่งสร้างไซโทไคนิน แล้วไซโทไคนินสร้างที่ไหนนัก ส่วนใหญ่จะอยู่ในเนื้อเยื่อเจริญ meristematic tissue โดยเฉพาะที่ปลายราก หรือ root apical meristem ทำให้รากยืดยาวลงไปดูดน้ำส่วนเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างหรือแคมเบียมก็ทำให้รากขยายตัวด้านข้างพืชเลยทั้งยาวทั้งอ้วนขึ้นได้เลย 3. ชนิดของไซโทไคนิน ไซโทไคนินมี 2 แบบนะครับ Natural ไซโทไคนิน ธรรมชาติ ตัวดังๆ เช่นคิเนทินในน้ำมะพร้าว ซีทินในข้าวโพด และสารสกัดจากยีสต์ทั้งหมดนี้ช่วยให้พืชแตกตาแตกยอดชะลอความแก่ Synthesized ไซโทไคนิน สังเคราะห์ ผลิตในห้องแลบเช่นแบบและ TDC มีฤทธิ์แรงคงตัวใช้เยอะในงานเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและอุตสาหกรรมเกษตร 4. คุณสมบัติและอิทธิพล ไซโทไคนินทำอะไรได้บ้างนะ 1. กระตุ้นการแบ่งเซลล์และเปลี่ยนหน้าที่เซลล์ 2. กระตุ้นการแตกตาข้างตรงข้ามกับออกซินที่มักกดตาข้างไว้ 3. ทำให้พืชสดนานขึ้นเก็บดอกไม้ผลไม้ได้นานขึ้น 4. ชะลอความแก่ Delay senescence ใบไม่เหลืองเร็ว 5. กระตุ้นการเปิดปากใบรับโคได้มากสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้น 6. ใช้ในงานเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ถ้าออกซินไซโทไคนินเกิดราก ถ้าไซโทไคนินออกซินเกิดยอด ถ้าออกซินไซโทไคนินเกิดแคลลัส ก้อนเซลล์เฉยๆ 5. Tissue culture ตัวอย่างจริง นักวิทยาศาสตร์ ใช้ไซโทไคนินคู่กับออกซินเพื่อเพาะเลี้ยงพืชใหม่ๆ จาก explant callus embryo plantlet ได้ต้นกล้าใหม่ที่สมบูรณ์ ใช้เวลาน้อยแต่ได้พืชเยอะมาก เห็นไหมล่ะครับว่าไซโทไคนินเป็นฮอร์โมนสายสดใสของพืชช่วยให้ต้นไม้แตกกิ่งแตกยอดไม่แก่เร็ว แถมยังใช้ในห้องแลบสร้างต้นไม้ใหม่ๆได้ด้วย วันนี้กัมมี่เจลลี่ก็ต้องขอกลับดาวแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะเด็กๆ มนุษย์ทุกคน